มีการตามหาพิธีกรให้วุ่นเลยล่ะค่ะ หลังก่อนหน้านี้พิธีกรสาวกาละแมร์ พัชรศรีขอรับผิดชอบต่อสังคมกรณีรีวิวอาหารเสริมด้วยการยุติบทบาทหน้าที่พิธีกรในรายการสามแซ่บและ Take Me Out Thailand และทางผู้จัดและทีมงานต้องหาตัวพิธีกรมาทำหน้าที่แทน ล่าสุดดีเจต้นสรพงษ์จิตสุนทรก็ได้ออกมาโพสต์ให้ชาวเน็ตช่วยเสนอชื่อพิธีกรที่จะมาทำหน้าที่แทนกาละแมร์ในรายการ Take Me Out Thailand ด้วยแคปชั่นว่าคิดไม่ออกช่วยคิดหน่อยเสนอชื่อมาเลยเริ่ม ซึ่งคนที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงตำแหน่งนี้ก็มีถึง2คนด้วยกันและต้องบอกเลยว่าเสียงเชียร์สูสีกันมาก นั่นก็คือนักแสดงพิธีกรสาวแพท ณปภาและดีเจต้นหอมศกุนตลา เพราะชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าแพทต้นหอมจ้า สิ่งที่สำคัญก็คือคิวใครจะว่าง เพราะแพทเองก็มีรายการอยู่หลายตัว ต้นหอมเองก็เช่นกัน แถมยังมีงานดีเจอีก เอาเป็นว่าแฟนๆก็ต้องลุ้นกันเนาะว่าจะเป็นใครใน2คนนี้หรือเปล่า หรือจะเป็นใครที่หลายคนคิดไม่ถึง แต่ก็อาจจะเหมาะกับรายการก็ได้ เชื่อว่าช่วงนี้ทางผู้จัดรายการคงจะวุ่นไม่แพ้กัน เพราะไม่ได้มีแค่รายการ Take Me Out Thailand แต่รายการสามแซ่บก็ต้องหาพิธีกรใหม่เช่นกัน ซึ่งรายการสามแซ่บผู้ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงเยอะสุด ก็เป็นพี่แอนทองประสมและแพท ณปภา ยังไงก็ขอเอาใจช่วยทุกรายการเลยนะคะ